คุยเรื่องนี้ you รู้ทำไมซูเปอร์เกิร์ลเขาเขาต้องพักเกือบปี อาจจะมากกว่าปีไม่รู้ประมาณนั้นอ่ะทำไม เพราะว่า fight ที่ก่อน ก่อนเขาชกกับคริสติโนมอรัสเขาแพ้โดนน็อกใช่ไหมทุกคนจำได้ สิ่งที่แบบผมไม่สบายใจนะ ทำไม แฟนๆต้องแบบ อัดคนที่แพ้ ในโซเชียล แบบด่าแรงเกินไป ทุกคนเป็นมนุษย์นะ โอเคเขาอาจจะเป็นฮีโร่เขาจะเป็นอาจจะเป็นนักมวยสุดยอด แต่ ทุกมนุษย์นะ ตอนเขาแพ้เขาจะรู้สึกเสียใจด้วย วันก่อสร้างฮีโร่เพราะให้อยากให้เรื่องราวของเขาให้ให้แรงบันดาลใจทุกคน และซูเปอร์เกิร์ลเขายังเด็กๆอยู่ และเรื่องราวของเขาเป็นแค่เริ่มอยู่ I จำได้ตอนตอนเอ่อทองพูนแพ้ใช่ไหมทุกคนด่าเขา ตอนซูเปอร์บอลแพ้เอ่อชิงกิสทุกคนด่าเขา สำหรับผมนะไม่ I ไม่เคย you ถามนักมวยของเรานะ I ไม่เคยด่านักมวยของเรา ไม่เคยด่าตอนเขาแพ้ ไม่เคย ผมรู้ ขึ้นเวที you ต้องมีใจกล้าขนาดไหน และ you ซ้อมซ้อมหนักขนาดไหน you ไม่กินข้าวลดน้ำหนัก you ไม่ไปไปเที่ยวกับเพื่อน you ไม่ไป ไม่มีไม่มี Happy Birthday อาจจะไม่มี Merry Christmas เพราะว่า you ต้องแบบมีความอดทน พอ you ซ้อมหนัก แล้วก็ you ต้องมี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 เป้าหมายใหญ่ I อยากให้แฟนๆ คนไทยมีน้ำใจมากกว่า มันแบบ you ต้องเข้าใจ <laughs> ฮีโร่ของเรา ทุกคนจะชนะ ทุกคนจะแพ้ ถ้าเกิด you เป็นแฟนๆ ของจริงนะ you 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 จะเชียร์เขาตอนเขาแพ้ มันไม่ใช่ชนะอย่างเดียว ขอร้องนะสำหรับพี่สำหรับผมนะ ผมไม่เคยด่านักมวยที่แพ้ ไม่เคยในชีวิตผม ไม่เคย